งานแล้วนะครับสำหรับ BMW นะครับ 320i นะครับคันนี้ทำการหุ้มผ้าหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาด้วยอาการผ้าหลังคาตกท้องช้างนะครับ นี่ครับนาหุ้มให้เรียบร้อยนะฮะ จำไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยฮะแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ใช้ รถยุโรปอยู่นะฮะ มีอาการผ้าหลังคาตกท้องช้างนะครับ รับทำทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Benz BMW นะครับ Range Rover นะครับ Volvo นะฮะรวมถึง Ford นะฮะ เจอบ่อยๆเลยนะครับ อาการแบบนี้ พวก Ford Focus Ford Fiesta นะครับ มีอาการเหมือนกัน BMW นี่ทั้ง X1 นะครับ X3 นะครับ รวมถึง Series 5 นะครับ ที่เราเจอบ่อยๆก็จะเป็น F30 เนี่ยโฉมนี้แล้วก็ F10 นะครับ โอเคนะครับ ใครเจอแบบนี้อยากให้น้าทำก็ walk in หน้าร้านนะครับ จอดรถไม่นานนะครับ ใช้เวลาทำคันนี้ 2 วันครับ เสร็จเลยครับ